ชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี บ้านโคกจันหอม หมู่ 12 ตำบลเม็กดำ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม มีนายสมชายสวัสดิไทยสงฆ์เป็นผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี บ้านโคกจันหอม มีภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่ม และมีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ ประชาชนส่วนใหญ่ทำการเกษตร ปลูกข้าวอินทรีย์และผักปลอดสารพิษ มีการทอผ้าไหม ทอเสื่อกก เป็นสินค้าคุณภาพที่ได้รับความนิยมจากผู้บริโภคเป็นอย่างดี มีศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรอินทรีย์เฉลิมพระเกียรติ ปัจจุบันเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยว มีสมาชิกของชุมชนคอยให้ความรู้และคำแนะนำ พาชมแปลงผักปลอดสารพิษ สามารถร่วมกิจกรรมปลูกผักและเก็บผักปลอดสารพิษมาทำอาหารรับประทานได้